สวัสดีจ้าพี่น้องพามาเบิง
เขาบ่ทายเอา
ปู่ ทายเอาเบิดนั่นแหล้วเนาะ
มัน
ยายเพิ่นมาเบิงดวงเพิ่นบ่สบายค่ะพี่น้อง
ลักษณะแล้ว คือแบบว่ามันอาศัยเขาเจ้าอยู่
บ้านอยู่ติดกับถนนก็มีเสียงรถแล่นแหน่เด้อค่ะฟังปู่เว้า
ถ้าที่อยู่เนี่ย ไปหยังมาหยังเขาบ่หยังบ่เกลือบ่หยัง คือตกซอกลูกซอกหลานคือเขาปล่อยถิ่มไปจั่งซั้นแหม
อืม
อืมมันก็หาหม้อง อยู่นำตั่วเนาะ
อืม
บ่ถึงกับว่าเป็นอันนั่นดอกแต่ว่ามันเฮ็ดให้เราพอให้เราบ่เครียดเนาะ
อืม มันมาแต่พ่อแต่แม่พู้นบ่ปู่ มาแต่แม่พู้นบ่เพราะว่าทางแม่เพิ่นก็อยู่นำป้า
บ่แน่
อืม
แต่ว่าบ่ได้รับรู้ล่ะ ที่เห็นอยู่นี่
บ่แม่นทางพ่อบ่
เป็นทางใดก็บ่แน่
เจ้าเป็นมาได้จักปีแล้วยาย
ฮะ
เจ้าเป็นมาได้จักปีแล้ว
อ้าวข้อยก็เป็นตั้งแต่เอาหมวดอันหมอลำมาลำปัวพู้นล่ะ เริ่มแรกนี่ข้อยเด้นั่นน่ะ เอาหมวดแม่ป้าก็เอาหมอลำมาลำปัว มาลำปัวก็ว่าแต่งทรงแต่งหยังเพิ่นแล้วข้อยก็ไคข้อยก็ดีมาเด้ ข้อยก็ดีแต่พู้นข้อยก็เซามาเด้ เซามาก็จนว่าฮอดปานนี้แล้วจนว่ามาฮอดปานนี้ก็จักปีแล้วล่ะแต่เป็นเริ่มเป็นมานี่อีกก็มาเป็นหนักหนักก็สองปีนี่แล้ว
อืม
สองปีสามปีนี่ล่ะแต่เป็นหนักหนักมานี่สามปีนี่ล่ะ รู้สึกว่ามันเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นอยู่เรื่อย
เป็นอันว่า คือเรา เราบ่ได้ห่วงห่วงใยบ่ได้อิหยังแล้วก็มาออกซะ
เอ้า
อืม
นี่ว่าให้ลูกมา ไปเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ก็บ่เป็นหยัง มาเฮ็ดอยู่พี้ก็ได้ก็แล้วแต่
เฮ็ดอยู่บ้านพู้นล่ะปู่ เพราะว่าอีอ้อยมันสิมาเอาปู่ไปอยู่บ่แม่นบ่
จั่งว่า
มันว่าอยู่ติ
ว่าอยู่เดะล่ะเขาก็ว่าวันอังคารหน้าเดะล่ะ
เขาสิเฮ็ด
เออเขาสิเฮ็ดวันอังคารหน้าว่าซั่น เขาสิมาเอาปู่ไปวันอังคารหน้า ว่าจั่งซี้
อยู่นั่นก็แตกยาบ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 เอาปราสาทมาไว้หน้าบ้านก็บ่ได้เว้าได้ท้วงได้หยังดอกเขาท้วงมากอะคันได้เว้าเราคือเว้านำก้นเขาก็เห็นอยู่เห็นอยู่ย่างมานี่กูคือเปลี่ยนดำๆมืดๆเนาะแถวนี้ก็ว่าอยู่ดอก
ก็รู้สึก อืม
เจ้าของก็บ่ได้คิดว่ามันเอาเขาลงไปไว้นั้น
อืม
เพราะว่ามันวานไปขายของอยู่หลักสิบแปดความหมายไปเฮ็ดอยู่หลักสิบแปดเช่าร้านเขาอยู่พุ่น
อืม อืม
ก็บ่ได้คิดว่าเขาเอาแนวจังซั่นมานั่นบัดนี้อ้อยเว้าขึ้นมันวางไหน มันว่าโอ้ยผีไก่หงอยู่บ้านดงโปโลนั่นแหล้วว่าซั่นใส่ลงมาไว้นี่ไว้นี่แม่นแล้วบ่ว่า
อืม
สืบทอดสืบหยังเนาะ
ยายเพิ่นมาขึ้นขันละ
อืม
ถ้าให้ปู่เบิ่งให้เนาะพี่น้องเลาป่วย
เซามาหลายปีแล้วตั้งแต่เพิ่นแต่งทรงแต่งหยังให้ลำทรงลำหยังให้แล้วเซามาโดนปีแล้ว
เลาป่วย เลาบ่เซาจักเที่ย เพิ่นเลยอยากเซาเนาะค่ะ
บัดนี้มาเริ่มมาเป็นอีกตอนเจ้าของนี่ล่ะ สามปีนี่ล่ะรู้สึกว่าสามปีนี่ล่ะที่มันมันโซ
มันบ่แม่นสามปี
ที่มันหนักแหมปู่
มันเป็นข่อยฮู้จักแต่มื้อเจ้าพามันไปบวชวัดบ้านสามขาข่อยฮู้
เออ
ข่อยฮู้จักดี
อืม
ฮู้จักอยู่ข่อยบ่เว้า
ก็มาแตะพุ่นแล้วล่ะเป็นมาแตะพุ่นแล้วล่ะ
ก็อยากแส
ฮู้โพดไปหยังค่อยบ่ฮู้ฮู้ฮู้จักแต่ว่าบ่ปากบ่เว้าบ่บอกบ่หยัง
บ่ถามคือเว้าบ่ได้
เป็นหยังคือบ่บอกแหน่
<laughs> บ่บ่
คือบ่บอกลูกบอกหลานรู้จักแล้ว
บ่ถามบ่เว้า
ไผสิไปรู้จักเนาะ
คือท่าใหญ่แท้ปู่บ่ถามบ่เว้า
เออ
<laughs> เขาบ่รู้จักก็คือบ่บอกโลด
เออบ่รู้จักก็สิไปให้ถามผู้ใด
ท่าใหญ่แท้ปู่น่ะ รักษาลูกหลานให้มันส่วงมันเซาตั่ว
มาอ้างผู้นั้นผู้นี้ซั่นตัวเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
มันบ่แม่น
อืม อืม เอาผู้นั้นมาแอบแฝงผู้นี้มาแอบแฝงติปู่
อืม
อืม
อืมปู่เพิ่นกำลังอั่นยายเพิ่นมายกขันขึ้นให้ปู่เพิ่นเบิ่งให้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นป่วย เพิ่นป่วยเพิ่นก็เลยมารักษานำปู่มีเนาะค่ะมาหาปู่มีเออ
อืม
ปู่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่สิช่วยแบบใด
เว้าคักๆกันน่ะ คันว่ารู้จักบอกมาดู
มันก็อ้างมันก็มันก็มาแต่แถวพุ่นก็อ้างนั่นละอ้างว่าเป็นผู้นั้นเป็นนี่นี่ญาติพี่น้องเฮานั่นล่ะ
เออ อืม
อ้างซื่อๆมันบ่แม่นดอก
อืม
คันพี่น้องมันมาเฮ็ดกันจังซี่ล่ะบ่ได้พานั่นคันเป็นปู่ย่าตายายนี่มาเฮ็ดกันจังซี่ผมมีแต่ส่งเสริมให้กันเจริญรุ่งเรืองตัวนี้มาเฮ็ดกันจังซี่จังได๋รู้จักจังซั่นบ่
ป่วยกันเป็นอิหยังติ
ก็นั่นแหล้วอันนี้มาเฮ็ดให้ตั้งแต่ทุกข์ยากลำบากบ่มีอยากมีกินอยู่นี่ซื้อเลขก็บ่ถูกจักเทื่อเฮ็ดหยังขายหยังก็บ่ได้เงินได้ทองมันจะได้ก็บ่ได้
ปู่เพิ่นท้วงให้แล้วก็เฮ็ดก็แต่งซะยายเอ้ยห่ามันส่วงมันเซาคือเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ไผก็เซาเบิดซุคนเดะล่ะปู่มีบ่ได้อันนั้นเดะบ่ได้ยากเดะ
จักมันบ่ทันได้จักของหลาย
อืม
นอกจากแต่ว่าเขาสิลำนำบ่แค่นั้นล่ะ
ลำบ่ทันได้
คันผู้เขาลำนำนี่เขาหายเบิดซุคนบ่มีผู้ใดกลับคืนมาเป็นอีกจักคน
ส่วนมากแล้ว
เพิ่นก็เฮ็ดให้เที่ยเดียวหนึ่งเดะล่ะบ่ได้ยากเฮ็ดให้เที่ยเดียวแล้วก็คือแล้วเลย เจ้าสิไปจั่งใดมาจั่งใดบ่ได้สนบาดนี้สำบายคัก แต่เขามาแต่ศรีเทพไปเพชรบูรณ์พู้นแฮ่งแลบลิ้นออกคาศอกนี่ตั่ว มันสู้
อืม
บวช
นี่ก็สู่เพิ่นอยู่เดะนี่เนาะ
หารักษาเจ้าของมาว่าซั้นก็บ่หาย
อันนี้ก็ตัวปู่อยู่แม่นบ่นี่อยากรู้คักๆนี่ว่ามาแต่ไสเดี๋ยวนี้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ไอ้ถึงขั้นที่ว่า เออ
ปิดเจ้าของแหมสิให้รู้เฮ็ดหยังข้อยก็ปิดข้อยตั่วเนาะ
กูก็ บางหนึ่งเรามาเรามาแห้งกูมาแห้งที่เราเว้าแห้ง
อืม
เออ อืม เอ้ยเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาเอาแต่ว่ายัง เพราะว่า
เฮ็ดอยู่ปู่ก็สิเฮ็ดนำปู่นี่ล่ะสิเอาปู่นี่ล่ะไปปัวก็รักษาก็สิรักษานำปู่นี่ล่ะให้ปู่นี่ล่ะเฮ็ดทำให้ก็ได้แต่ว่าอยากรู้คักๆว่ามาแต่ไสมันคือโพดคือเหลือแท้สิมาแหนมากินมาเอาอิหยังมาข่มเหงเหมบเต็งอิหยังลูกหลานคักกะด้อกะเดี้ยแท้จนสิไปบ่ได้มาสร้างบาปสร้างกรรมให้เจ้าของอิหยัง
แนวอื่น แนวอื่นมาอยู่นำมันก็ถูกเบาแล้วที่มันหนักตนหนักโตเฮ็ดหยังก็ยากยาก
ไปมาก็บ่คล่องแคล่วติ
ฮอดคร้านข้อยบ่เคยเป็นคนขี้คร้านยายสายบัว จนเป็นคนขี้คร้านบ่อยากเฮ็ดอิหยังแม้แต่ฮอดบ่อยากปัดฮอดกวาดฮอดเรือนฮอดซาน
อืม อืม
อืม
โครงการสิเฮ็ดอยู่เนี่ยมันบ่แม่นน้อยน้อยเนาะสิเลี้ยงตั๊กแตนส่งเขานั่นน่ะ
อืม
มันได้ดีคือหยังนี่เดะสิมาให้ข้อยขี้คร้านแล้วข้อยสิได้กินหยังให้ข้อยเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดก็เฮ็ดเอาเฮ็ดไปก็เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้
มีแต่อยากไป มีแต่อยากไป
มันบ่แม่นอยากไปมันเฮ็ดบ่ได้มันบ่มีกำลัง
มันบ่มีเหือมีแรงมัน
บ่มีกำลังสิเฮ็ดบ่แม่นว่ามีแต่อยากไปเดะเดี๋ยวนี้มันอ่อนไปเบิดเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยมันอ่อนแม้แต่หวีผมก็ยังหวีบ่ได้หวีผมทาแป้งก็ยังเฮ็ดบ่ได้
อืม
มันเมื่อยมันเมื่อย
อื้อ
นั่นล่ะมันหนักปานนั้นล่ะมันจองปานนั้นล่ะ ข้อยมาอยู่นี่ข้อยยังว่าพวกเจ้าอยู่ดีมีแรงมีเงินมีทองลูกเต้าส่งมาให้ใช้ให้สอยสะดวกสบายสำบายโอ้สุขโขสุขขังเบิดสุขคนล่ะเนาะพี่น้องไอ้ทางพุ่น ข้อยก็คิดจั่งซั้นล่ะ กินยำก็ว่าขายของร่ำร่ำรวยรวยก็ว่ามันมันรวยมันร่ำ มันมีเงินมีคำเออ
มันมีแนวจองเดะเนาะ มีแนวจองแนวดึง แนวใดดีเข้ามามันก็เอาไปหนีเบิด
ก็ ก็บ่ฮู้แหล้วคันเขาเจ้าบ่มาขึ้นขันเบิ่งก็บ่ฮู้จักเด้ก็ยังว่าลูกหลานนี่เออเขาร่ำร่ำรวยรวยเขามีเงินมีทองเบิดทุกคนผู้ใดก็สิไคๆติอยู่ทางพุ่น
ก็ซั้นเป็นหยังข้อยจั่งค่อยเข้าวัดไปหาถือศีล บ่อยากว่าอยากอยู่เรือนอยู่เรือนน่ะมันอยู่บ่ได้
มันอยู่ยาก
มันอ่อนมันบ่มีกำลัง
มันออกร้อนออกรน
กินก็กินบ่ได้มันบ่ได้ออกร้อนออกรนหยังแต่มันบ่มีแรงสิไปเลย
อืม
บ่มีแรงแม้แต่สิย่างก็ยังว่าฮ้วย
อืม
บัดนี้ซุมอยู่หั้นเขาก็ว่าข้อยขี้คร้านบ่อยากแต่งแลงแต่งงายให้พ่อให้แม่กินให้พ่อกิน แต่งจั่งใดแต่ข้อยก็ยังแต่งกินเองบ่ได้อยู่ เดี๋ยวข้อยเอาหยังไปเฮ็ด มันคุมไว้คักปานนั้นเดะปู่ มันหั้นบ่มีหม้องรู้จักหม้องสิไปเพิ่ง
ไปหลายหม้องหลายที่เขาก็บ่ว่าบ่ท้วงบ่
มันบ่มีผู้ว่าผู้ท้วงดอก
นั่น
มันบ่ได้ไปเบิ่งทางใดบ่ได้ไปไสมีตั้งแต่ไปก็ไปวัดไปทำเพียรวัดบำเพ็ญเพียรภาวนาซื่อๆไปก็ไปหาแต่อีนายเดียวนั่นล่ะที่เขามาคุมไปนั่นน่ะ
ไปพวกเจ้าพาเขาไปหยังซั้นไปเสริมบารมีให้เขา
โอ้ยมันพาเลาะพาเลาะมันให้พาไปหันไปนี่จังว่าอยากเลยอยากรู้จัก
ไปตั่ว
มันแม่นอีเดียวนี่บ่คือมันไผมันคือโพดคือเหลียแท้แต่ที่อยู่นี่
แม่นเขาเฮ็ดอิหยังมา ปู่เบิ่งดีดีดู ยกขันขึ้นเบิ่งดีดีดู
อือ บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก
ฮะ
แม่นบ่ปู่
บ่แม่นเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกบอกเขาอยู่
คันเขาเฮ็ดเขาก็ตกต่ำหั้นแหล้ว บ่แม่นแม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเขาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพียงแต่ว่าเออเรา
อืม จ้า กดไลก์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นคนจิตอ่อน จิตอ่อน
ปู่มีเพิ่นรักษาคน
บัดทีนี้
เพิ่นให้นี่
มัน
ยายเพิ่นนั่นยกขันขึ้นเบิ่ง
มันแทรกได้
อืม
มันเข้าแทรกได้ง่ายง่ายแท้
เพิ่นมาเบิ่งดวงนำปู่มีเพิ่นป่วยเนาะค่ะเพิ่นอยากรักษาให้ส่วงให้เซา
เจ้าไปเจ้าสังเกตบ่มีแนวหมุนตีนเจ้ายุดยุดยัดยัดบ่
โอ้ย เก่าอยู่พอปานนั้นแล้ว
เออ หมุนยุดยุดยัดยัด
เออ
เอออันเดียวนั่นละบ่หยังดอกคันซุ่มเทพ
อืม
อยู่นำตีนบ่
ซุ่มพรหมเขาขึ้นสูงเขาดิพี่
นี่ นี่หลังนี่ นี่มันซี่จี๊ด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 อยู่นี่
อืม
ห้าเที่ยเก่าว่าถึงพ่อใหญ่เสียนเก่าให้ข่อยแหน่หาตุ่มก็บ่มีนี่มันซี่เขานี่
อืม
ปรากฏว่าคือมันซี่เขานี่
จ้ากดไลก์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะพี่น้อง
มันหาหม้องอยู่หม้องเซา
จ้า กดติดตามให้แม่บัวพารวยแหน่เด้อจ้า
ถ้ามันซุ่มดีก็ไคแหน่
เคสนี้บ่มีตัวเลขเนาะค่ะพี่น้อง คือปู่เพิ่นรักษา
ว่าแต่
เพิ่นดูดวงเนาะค่ะ
ซุ่ม
เพิ่นมาดูดวงเนาะค่ะ
ซุ่มต่ำคักๆนี่ซุ่มอยู่นำ
คุณยายเพิ่นมาดูดวงเพิ่นป่วย
ตีนนี่ หลังตีนฝ่าตีนนี่ซี่ยุดๆๆๆนั่นมีแต่ซุ่มสัมภเวสีสัตว์นี่
เพิ่นอยากเซา เพิ่น มาให้ปู่รักษาให้เนาะค่ะ
อืม มันอันตะกี้ก็มีแต่ไปหาแต่ปู่เท
จ้าสวัสดีจ้า
พแต่แต่ปู่เทพเพิ่นยังอยู่พู้นก็พออยู่ได้นำ